captiva ปี 12 ผ่อนได้ ราคา 188,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนได้ เบนซินนะ สวยๆเดิมๆรถมือเดียวเบาะหนังนะครับ ถูกๆ เอาไว้ 7 ที่นั่งนะรู้สึก 188 นะครับ มาดูกันได้นะครับ มาดูกันได้ สวยเดิมพร้อมใช้ 188 มาดูกันได้ดูกันได้ 188 นะจ๊ะ ปี 12 ผ่อนได้ d-max ปี 12 199,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เป็นตู้เย็นด้วย เกียร์ธรรมดา ดีเซล 2.5 ปี 12 นะครับ 199,000 บาทนะครับ มาดูกันได้ 198 199 นะครับ เป็นตู้เย็นนะจ๊ะ อุ้ย ตู้เย็นใช้งานได้ปกติพร้อมใช้เลย ผ่อนได้ กรุงศรีนะครับ ปี 12 จัดได้หมดแหละนะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้ พร้อมใช้ไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหมเป็นตู้เย็นนะจ๊ะ มาดูกันได้ 15
45เครื่อง 2005
เกียร์จัมโบ้ตู้เย็นด้วย มีตู้เย็น ปี 15 ดีเซล เกียร์ธรรมดา สวยพร้อมใช้ ปี 15 228,000 บาทนะครับ ผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้สภาพสวยเลยพร้อมใช้เลยเนี่ยนะครับ ผ่อนได้ด้วยนะครับเกียร์จัมโบ้228,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ดูดิ พร้อมใช้เลย มาดูกันได้ มาดูกันได้ 228,000 บาท ปี 15นะจ๊ะ ผ่อนได้ มีตู้เย็นด้วย ตู้เย็นใช้ได้ปกตินะครับ มาดูกันได้นะครับ พร้อมใช้ พร้อมใช้ <coughs> ขายถูก ขายถูก มาดูกันได้นะจ๊ะ C180 ปี 06 Kompressor Sport Edition สีเทาโรงงาน พร้อมทะเบียน แม็ก 17 รถสวยเดิมพร้อมใช้ผ่อนได้ตะวันออกไฟแนนซ์ 238,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะจ๊ะ ไม่ต้องดาวน์เอาเบนซ์ไปขับหล่อๆ ได้เลย ข้างใน Sport Edition สวยกิ๊บเลยเบาะดำนะครับ สีบรอนซ์สลับกับสีบรอนซ์สวยกิ๊บเลยนะครับ นะเป็นไงกิ๊บไหม Sport Edition เหมือนตัวแวนผมเลยอะ ตัวแวน600,000กว่าบาท มาดูกันได้ อันนี้ 238,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ นะครับ ผ่อนได้ผ่อนได้ Sport Edition ปี 180 ผ่อนได้นะจ๊ะ มาดูกันได้ 238,000 บาท